มาแล้วครับ ปลาสร้อย สวัสดีครับ นำทุกคนเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักเนาะ วันนี้ชวินก็เลยออกมายกยอนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกับชวินไปยาวๆนะครับ ไม่พูดเยอะเนาะน้ำกำลังมาครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามมือชวินยองนะครับเนอ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเนอ มาก็โดดแล้ว สองโต ปัดสร้อย กันเนอะ ลงมา มาแล้วมาแล้ว ดู ลงมาในกระชัง สองโต ปลาสร้อยครับสองโต ลงมาในกระชังจ้ำ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ติดตามชวินตัวกันได้ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม ติดหนึ่งโตสองโต เออ ปลาสร้อยหนึ่งโต ลงไปในกระชังหนึ่งโตครับ โดดมาแล้ว พอจำนี่ กระลกมา ตกลงเลย ดู จอม มาเกาะปลายังโอ้หามปูดโอ้ยสวิน ปะไหน แมนกอ เดี๋ยวกันนั่ง ใจเย็นๆโอ้มาไก่ แมนปะไนปลาสัง ใจเย็นๆกัน เข้าสวิง เข้าสวิง คือ แมนปลาในแต่เป็นปลาอย่าง โชว์กัน ดูฮัลโหล ลงไปในกระชัง ผม มาแล้วมาแล้ว โตโดดมานี่ เออตั้งจำเบล มันจะเข่ามาถึงเข่าเนาะท่านผู้ชม แต่มันเข่ายกซาวกำกับตึมเข่า นั่น มันเข่ามันตึมเข่า ติดหนึ่งโตสองโต ลงมา ลงมาสิลงมาสิ เออเอาปลาออกกำเดียว ลงมา เปิ้นมาตัดหญ้าครับท่านผู้ชม เสียงดังขนาด โดดเข้ามาสองโตสามโต ก็ลกมานี่ เต้นไปไหน สามโตเลยครับ ตัวงามๆเลย จอม ลงไปในกระชัง นี่ โดดเข้ามา สามโต โดดอีกกระโมนอยู่เนอโดดอีกกระโมนอยู่เนอ โดดปังยางติดบน ปลาสร้อยปลาสร้อย หนึ่งโต ปลาขาวสองสามโต เออติดเต็มต่างหาก โดดเข้ามา สองโต สองโตหลงหลง ดู โชว์ปลาจะโดนนะมะกะ <laughs> โดดไปแล้ว ปลากระจกครับ เยอะแยะเลย โดดไปแล้ว ได้อยู่สองโตติดขอบ เข้ามาหนึ่งโต ตัวอ้วนๆนี่ โดดมาปลามาไปยังปลาลิม โอ้ใจเย็นๆชวินยอง ปลาลิมหลง กระโลกมา เอาจำลงกันเนาะ นี่ดูอะไร ปลาลิมหลง ลงไปในกระชัง โชว์ก่อน ปลาลิมหลงโชว์หน่อยบอ ดู ลงไปจอม โดดมาทำแล้ว ปลาสร้อยกับปลาขาว เออปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกับปลาสร้อย <laughs> กลางละกลางละ เอาลงไป ตะเพียนครับ ลงไป หนึ่งโต โดดเข้ามา นี่ ตัวอ้วนๆเลย ปลานิล ปลานิลไซส์ทอดกรอบ แตกได้อย่างกระตอกมั้งเหรอ ติดหนอ คว้า นี่ คว้าอยู่ตัวเดียว ปกลก ลงไปลงไป มาก่อโดดสองโต ดู จะโดดไปไหน เดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินตั้งสติหน่อย <laughs> ก็ลกมา นี่ จำลงก่อนจำลงก่อน นี่สองโต ดู มาแล้วปลาเหนียง ปลาในหน่อย เหิมใจปลาขาวหลง ปลาขาวปีกแดง เดี๋ยว ปลาปิ่งเก๋อดู โดดเข้ามา โดดเข้ามาก่อ สองโต <laughs> เข้าอยู่ โดดไปหมด ตักมา โดดเข้ามา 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 กี่โตน้ำเลยสี่โต ดูสี่โตกันท่านผู้ชม โดดเข้ามา โดดเข้ามา สองโต เออ ตันสกรรม <laughs> โดดมาแล้ว สองโต โดดเข้ามา โดดเข้ามา โดดไปเห ไปโตเดียว โดดเข้ามาสองโต ก็ลกมา สองตัวอ้วนๆ เออ มาติดขีบ ออกไปเยอะออกไปเยอะนี่ตัวเดียว เออ โดดมานี่ โดดเข้าจับนี่นี่ โดดมา โดดมาอยู่อ่ะโดดมาอยู่ โดดเข้ามาสองโต เออออกไปหนี ปลาสับปาก นี่โดดมาแล้ว เขากำโตก็ยังดี โดดออกไปแล้วเออ โตเดียว โดดออกไปแล้ว โดดออกไปแล้ว กันสกรรม โดดไปแล้ว โอ้มีไปตรง โอ้ เตะตัวเดียว ชวินมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ สรุปผลงานของชวินนะครับ ได้ประมาณสัก เกือบเศร้าโลนะครับ เกือบเต็มกล่องโฟมเลยเนาะท่านผู้ชม ชวินซื้อน้ำแข็งมาไว้นะครับเดี๋ยวจะเด่นนอกไว้เนาะ ตอนที่อยู่ไม้ชวินก็ใส่น้ำแข็งไว้นะครับนอกไว้นะครับ เดี๋ยวปลามันจะเสียเนาะ ได้ปลาลิมได้ปลานิลส่วนมากเป็นปลาสร้อยนะครับ อันที่มันโดดออกนี่ จะหนักกว่านี้ก่อนนะครับชวินเอาบะตันเนาะเพราะว่า ชวินเอาจำตาถี่ไปนะครับสามเส้นนอกสองเส้นในเนาะ ยกบะตันมานะครับปลาสร้อยมันจะโดดนะครับ ชวินใจแปดศอกนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชวินฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามเนาะเพิ่มกำลังใจให้ชวินยองนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆท่านผู้ชม บางช็อตบางภาพนี้ชวินอาจจะได้อาจจะบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตึงหมดตึงตึงหมู่นะครับ เพราะว่าชวินจะเลือกตัดเอาเฉพาะที่มันสำคัญเนาะ เพราะว่ายกตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงปลายเนาะชวินไปถึงหมาย แล้วก็ เลิกยกนี่ประมาณสักก่อนสี่โมงแลงนะครับ ท่านผู้ชมคิดพอประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับ กี่ร้อยเตือนน้ำเลยเนาะ บางเตือนบางครั้งมันก็บ่เข้านะครับ ชวินก็ตัดไปเนาะ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเน้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปชวินถึงตอนนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ